ความขัดแย้งเรื่องทรัพยากรในชุมชนเนี่ยถ้าอยากให้มันหายไปก็ต้องกระจายอำนาจครับมาให้ท้องถิ่นเขาตัดสินใจว่าเอาหรือบ่เอาโครงการนี้หรือที่ดีก็นั่นก็คือกระจายอำนาจในการตัดสินใจมาให้เขากำหนดเลยครับว่าบ้านเขาสิพัฒนาแบบใดเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเขาในตอนนี้ก็คือมาให้ข้อมูลนะครับว่าพี่น้องมีสิทธิ์อหย่างแน่ตามกฎหมายนี่แหละครับก็จะเป็นของที่ เอาโรงงานน้ำตาลกับโรงไฟฟ้าชีวมวลมาตั้งนะครับพี่น้องอัปเดตสถานการณ์นะครับว่าเริ่มมีการเริ่มปลูกอ้อยแล้วในพื้นที่นะครับ3 ไร่ 5 ไร่เนี่ยครับเหตุผลที่พี่น้องเพิ่นลุกออกมาคัดค้านก็คือเรื่องความกังวลครับเป็นความกังวลหนึ่งไปดูพื้นที่ที่เขาจะตั้งโรงงานกันว่ามันอยู่ตรงไหนที่พี่น้องใส่อุปโภคบริโภครวมถึงการเกษตรด้วยนะครับก็คือมันจะเป็นหนองที่รับน้ำมาจากทางพุ่นที่มาของโครงการโรงงานน้ำตาลกับโรงไฟฟ้าชีวมวลนะครับสรุปสั้นๆก็คือมันมาตอนหลังรัฐประหารปี 57 แล้วครับแล้วก็จะเป็นแหล่งน้ำที่โรงงานน้ำตาลและโรงไฟฟ้าชีวมวลจะขอใช้ด้วยนะครับคือปัญหา ใหญ่ของประเทศนี้เหมือนกัน ปัญหาของการรวมศูนย์อำนาจปัญหาของการไม่กระจายอำนาจนะครับ